สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้แอดเมย์ก็จะมาทำ ยำหมูนะคะ ขั้นตอนนะคะ เราก็หมักหมูนะคะ หั่นหมูเป็นชิ้นๆๆๆนะคะ เป็นชิ้นแบบฝ่ามือฝ่ามือนะคะ เพื่อนๆค่ะแล้วเราก็หมักนะคะ ด้วยน้ำมันหอยนะคะ ตามสัดส่วนของหมูนะคะ นี้แอดเมย์น่าจะหมูประมาณสองกิโลนะคะ เพราะว่ามีงานนะคะ วันเกิดน้องสาวนะคะ เราก็เอามาหมักด้วยน้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสก็หมักไว้ แล้วก็น้ำตาลน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชแอดเมย์ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะหมักไว้นะคะพอสักพักหนึ่งแล้วเราก็เอาหมูมานาบนะคะ มานาบเหมือนเราย่างแหละแต่เราไม่ได้ย่างนะคะ เอามานาบกระทะนะคะนี่นะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ หมูก็จะเป็นหมูสันได้สันมาสันนอกหรือสันอะไรนะมันมันมันจะแข็งนะคะ ก็เลยเอาหมูติดมันมานะคะ หมูติดมันมาผสมนะคะ มันก็จะนิ่มนะคะก็นี่เรียบร้อยแล้วแอดเมย์ก็มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แอดเมย์ก็จะมายำเป็นสูตรน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาเราซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาละลายกับน้ำต้มสุกนะ น้ำสุกแล้วนะคะ ก็ น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงนัวอะไรเราก็ปรุงไปในน้ำพริกเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็สูตรนี้เราก็จะใส่น้ำส้มมะขามนะคะ เพื่อไม่ให้เปรี้ยวโดนะคะ เป็นยำสูตรส้มมะขามก็ต้องทำให้สุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็จะด้วยมะนาวนะเอมเมคั้นใส่ไว้นะคะ คั้นใส่ขวดไว้เป็นมะนาวสดนะคะ แล้วก็มีหอมนะคะ มีหอมหอมหอมแขกหรือหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ค่อยๆคลุกเคล้าไปนะคะ จริงๆถ้าเป็นทำเยอะๆมากเขาจะใช้เอ่อ ใช้ใส่ถุงมือคลุกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มันจะได้แบบทั่วนะคะ ลองก่อนนะคะเมย์ก็สูตรนี้เมย์ก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะเอเมย์จะถนัดทำน้ำตก พอดีแม่ครัวที่เขารับปากว่าจะทำเขายังไม่มานะคะ แล้วก็มันเย็นมากแล้วนะคะ ก็คนก็ทยอยกันมาแล้วเมย์ก็เลยตัดสินใจทำเองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นอันว่าแอดเมย์ทำเองเกือบทุกเมนูแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่สีแดงแล้วนะคะ อาจจะเผ็ดไปเดี๋ยวก็พอแค่นี้ก่อนสำหรับพริกนะคะแอดเมย์ก็จะมาชิมนิดนึงนะคะ ก็เค็มเลยนะคะ พริกแดงนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ อ๋อ เมย์ใส่ไปอีกนะคะ อาจจะใส่หมดนี่เลยก็ได้นะคะ เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยเผ็ด ก็เมนูนะคะยำ ยำหมูสูตรน้ำพริกเผานะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เอ็นเมย์ลงครัว <laughs> ลงครัวนะคะ งานเลี้ยงวันเกิดน้องสาวพอดีเพื่อนๆเขามามาช่วยกันนะคะ เพื่อนๆเขา มีเครื่องเสียงมาเล่นด้วยนะคะ วันนี้ <laughs> อันนี้นะคะ เอ็นเมย์ลองชิมอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ค่อยเผ็ดนะคะเพื่อนๆก็เป็นอันว่าหมดนี่เลยนะคะ หรือว่าเอ็นเมย์กินเผ็ดไม่ทราบนะคะ ก็เอ็นเมย์ขอเป็นหมดถ้วยนี้ก็ขอ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ นะคะคลุกมาแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เมย์ขอชิมรสอีกทีนะคะว่าขาดอะไรไปไหม อ๋อผงนัวเอ็นเมย์ปรุงไปกับน้ำพริกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม ก็อร่อย อร่อยนะคะ เมย์ก็ขอ น้ำปลานิดนึงนะคะเพื่อนๆ ขอชิมอีกทีนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม เรียกว่าน้ำพริกเผา ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ นะคะ หอมนะคะหอมแขก ก็ใส่ไปเลยนะคะหอมแขก ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์กลัวว่าจะไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆดูเหมือนสีเผ็ดนะคะแต่ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สูตรยำหมูนะคะ สูตรน้ำต้มมะขามต้องทำให้สะอาดนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วไปคั้นกับน้ำต้มสุกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ยำนะคะ ยำหมูนะคะ สูตรน้ำพริกเผานะคะกับเอ็นเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็เหมือนไม่เผ็ดนะคะ พริกอันนี้เหมือนมันไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ มีอยากเพิ่มอีกหน่อยนะคะเพื่อน เพิ่มน้ำพริกอีกหน่อย ก็ละลายกับน้ำต้มสุกนะคะ เติมน้ำปลาอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็หมูมันๆแล้วนะคะ เพื่อนมันต้องออกเผ็ดนิดนึงนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆรอบนี้น่าจะโอเคแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็รสชาติตามนี้ น่าจะเผ็ดพอแล้วนะคะ เพราะว่ากินเล่นกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็แกล้มเบียร์แกล้มเหล้านะคะเพื่อนๆ เมย์ขอชิมอีกนิดนะคะ <laughs> ไอเมย์จะชิมไปหมดครึ่งหม้อไปคะเนี่ย อืมค่ะ อืม โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เมย์ก็ อืมค่ะ ใบโหระพานะคะเพื่อนๆ ใส่ไป ก็เมย์เป็นแม่ครัวแต่ว่ามีน้องๆเข้ามาช่วยเตรียมเครื่องให้นะคะ ก็มาช่วยนะคะ เมย์ก็เป็นคนปรุงนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ น่ารับทานแล้วนะคะ ก็ยำหมูนะคะ เมนูยำหมูยกหม้อนะคะ สูตรแอดเมย์นะคะ ก็น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ก็โรยหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ สะระแหน่นะคะ แต่งหน้าแต่งตาด้วยสะระแหน่นะคะเพื่อน แค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ยำหมูนะคะ ยำหมู สูตรง่ายๆสไตล์แอดเมย์นะคะ แอดเมย์ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ กล้องกับหม้อก็หม้อเลื่อนนะคะ มาอยู่ตรงกล้องเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากคลิปนะคะ ยำหมูไว้แต่เพียงแค่นี้ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ Thank you so much นะคะ อ่า My friend as you come support my May channel and as you uh, watching clip video my May channel on the time. Thank you. Bye bye.